อินทนนท์เกมของเธออาจจะดูเหนื่อยๆหมดพลัง แต่สุดท้ายเธอก็สามารถเก็บชัยชนะได้ และคว้าแชมป์ได้ในรอบ 2 ปี ยินดีด้วยกับแชมป์ที่เกิดขึ้นในมาเลเซีย สวัสดีครับเพื่อนทุกคน รู้เขารู้เราวันนี้ แอดก็มีเรื่องราวที่น่ายินดีนะครับสำหรับนักแบดมินตันชาวไทยมาฝากเพื่อนๆกัน นั่นก็คือการคว้าแชมป์ของน้องเมย์ รัชนกนั่นเอง ในการแข่งขันแบดมินตันเวิลด์ทัวร์มาเลเซียโอเพ่น 2022 ชิงเงินรางวัลรวม 23 ล้านบาทที่ประเทศมาเลเซีย รอบชิงชนะเลิศประเภทหญิงเดี่ยว น้องเมย์ รัชนกอินทนนท์มือวางอันดับ 8 ของโลก ตบเอาชนะเฉินยูเฟย มือวางอันดับ 4 ของโลกจากจีนและแชมป์โอลิมปิก 2-1 เกม 21-15 13-21 และ 21-16 และนี่คือแชมป์มาเลเซียโอเพ่นสมัยที่ 2 ของน้องเมย์ โดยครั้งแรกย้อนไปเมื่อปี 2016 และนับเป็นการคว้าแชมป์ครั้งแรกในรอบ 2 ปี ต่อจากอินโดนีเซียมาสเตอร์ 2020 นั่นเอง ทีนี้เราลองไปดูความคิดเห็นของแฟนๆแบดมินตันทั่วโลก และชาวมาเลเซียกันบ้างนะครับว่า พวกเขาจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรเกี่ยวกับผลงานที่ยอดเยี่ยมของน้องเมย์ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราลองไปฟังกันเลยครับ มาที่คอมเมนต์แรกนะครับ คนนี้เขากล่าวว่า ขอแสดงความยินดีกับรัชนก เป็นเวลานานมาก ตั้งแต่เธอชนะการแข่งขันชิงแชมป์ล่าสุด ผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมกำลังจะกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นรัชนก หรือผู้เล่นคนอื่นๆ พวกเขาจะกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมอย่างแน่นอน คอมเมนต์ถัดมานะครับ มันคือชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของอินทนนท์ หลายปีแล้วที่เธอไม่สามารถขึ้นโพเดียมได้ ชัยชนะอันงดงาม เป็นการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้ ที่สำคัญเธอยังไม่เคยคว้าชัยโอลิมปิก นี่อาจจะเป็นปีของเธอที่กำลังจะมาถึงก็เป็นได้จากมาเลเซีย คอมเมนต์ถัดมานะครับ อินทนนท์กับทักษะที่ยอดเยี่ยมตั้งแต่เธออายุเพียง 17 ปี ในขณะที่ผู้เล่นมาเลเซียส่วนใหญ่พยายามลดน้ำหนักและฝึกความแข็งแกร่ง แต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จในวัย 20 กลางๆ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ดีใจที่เห็นอินทนนท์คว้าแชมป์อีกครั้ง การต่อสู้นั้นต้องควบคู่ไปกับความอดทนที่แข็งแกร่ง กว่าเธอจะได้รับรางวัลซูเปอร์ 1000 และ World Championship มากมาย ฉันดีใจในที่สุดเธอก็รอดจากเซต 3 และคว้าแชมป์ได้ในที่สุด คอมเมนต์ถัดมานะครับ คนนี้เขามากล่าวว่า ขอให้เธอเล่นให้ดีอย่างนี้ต่อไป แต่ฉันขอแนะนำคุณต้องมีอาหารที่สามารถสร้างพลังงานที่มากขึ้น เพื่อสร้างพละกำลังของคุณให้ดีขึ้น แต่โชคดีที่คุณยังเก็บชัยชนะได้ในรายการนี้ พระเจ้าจงอวยพร คอมเมนต์ถัดมานะครับ ฉันรู้สึกประหลาดใจมากเมื่อผู้เล่นชาวไต้หวัน ที่เป็นอันดับหนึ่งของโลก พ่ายแพ้ให้กับผู้เล่นชาวจีนในรอบรองชนะเลิศ แต่โชคดีที่สาวชาวสยามสามารถหยุดยั้งชาวจีนจากการได้รับเหรียญทองในครั้งนี้ มันจะดีขนาดไหนถ้าผู้เล่นจากไต้หวันและไทยได้พบกันในรอบชิงชนะเลิศ หากทั้งคู่สามารถจัดการเอาชนะผู้เล่นจากจีนได้ในรอบรองชนะเลิศ ถัดมานะครับ คนนี้เขากล่าวว่า เฉินยู่เฟยได้รับรางวัลเหรียญทองในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก ฉันไม่ค่อยชอบสไตล์การเล่นของเธอสักเท่าไหร่ ในการเอาชนะด้วยกลวิธีเดิมๆ ฉันไม่สามารถชมสไตล์การเล่นของเธอได้ทั้งเกม รัชนกได้คะแนนจากการทำผิดพลาดของยูเฟยทุกครั้ง ไม่ใช่ว่ายูเฟยจะไม่มีความสามารถในการทำคะแนนด้วยตนเอง แต่เขาสามารถกระโดดและทำคะแนนได้มากกว่านี้ มันเป็นแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ต่อให้ร่างกายเขาแข็งแรงก็ตาม คอมเมนต์ถัดมานะครับ ทำไมพวกเขาทั้งสองคนดูอ่อนล้าและดูเหนื่อยมากๆ ภาษากายของเธอทั้งสองคน พยายามเคลียร์ช็อตของฝ่ายตรงข้าม พวกเธอพยายามจนจบการแข่งขัน และควรไปพักผ่อน คอมเมนต์ถัดมานะครับ อินทนนท์โชว์เหนือหลายรอบ และเธอเล่นอย่างชาญฉลาด แท็กติกของเธอช่างดุดัน การเคลื่อนไหวของเธอดูสง่างาม และการโจมตีของเธอทรงพลัง ยินดีด้วยรัชนก หวังว่าหลังจากนี้ แชมป์จะมีมากขึ้นในอนาคต คอมเมนต์ถัดมานะครับ บ่งบอกได้ถึงความเหนื่อยล้าของสภาพร่างกายทั้งสองคน แต่ทุกคนก็ต้องกัดฟันสู้เพื่อชัยชนะ ชื่นชมทั้งสองคน และก็ยินดีกับเมย์ รัชนก สาวน้อยมหัศจรรย์จาก Thailand คอมเมนต์ถัดมานะครับ อินทนนท์ได้ปรับปรุงการรับของเธอ และเปลี่ยนสิ่งนั้นเป็นข้อได้เปรียบของเธอในหลายนัด ขอให้เธอโชคดี ถัดมานะครับ คนนี้เขามากล่าวว่า การแข่งขันของหญิงเดี่ยว การแข่งขันที่มากขึ้น ทุกคนสามารถเอาชนะได้ ส่วนวิกเตอร์กำลังล้มทุกคนในประเภทชายเดี่ยว คอมเมนต์ถัดมานะครับ มันเป็นอย่างที่ฉันได้ทำนายไว้ แม้ว่าฟอร์มการเล่นตัวต่อตัว รัชนกจะดูแย่กว่า แต่เธอจะแก้แค้นให้ไต่จื้ออิง อย่าลืมว่ากรุงเทพและจาการ์ตา มีเขตเวลาเดียวกัน พวกเราคือครอบครัวอาเซียนที่ยิ่งใหญ่ คอมเมนต์ถัดมานะครับ วิธีการเล่นของรัชนก คือรอให้เฉินยู่เฟยโจมตีเป็นเวลานานๆ และถูกเจาะเข้าไปในเกมชี้ขาด และอินทนนท์ก็อดทนมากเช่นกัน ในทางกลับกันไต้จืออิง พลาดเหรียญทองโอลิมปิก และพยายามที่จะล้มยู่เฟยด้วยการตบ แต่เธอกลับทำผิดพลาดเอง มือวางอันดับหนึ่งของโลกไม่เท่ากับเหรียญทองและแชมป์โอลิมปิก คอมเมนต์ถัดมานะครับ อยากให้เธอครองแชมป์ต่อไปในปีหน้า เป็นไอดอลของเด็กๆรุ่นหลัง ที่ชมเธอมาอย่างยาวนาน ฉันไม่รู้อะไรที่ทำให้เธอเล่นดีขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ เป็นแชมป์ก็เป็นได้ แต่การรักษาแชมป์นั้นยากหนักหนา โชคดี อินทนนท์ คอมเมนต์ถัดมานะครับ นี่น่าจะเป็นการเลียนแบบการเล่นของประเภทชายเดี่ยว วิธีการเล่นของอินทนนท์อาจจะเหมาะที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้ มีการวาง control อย่างมากมาย และทำให้คู่ต่อสู้ไม่สะดวกในการเล่น คอมเมนต์ถัดมานะครับ อินทนนท์เกมของเธออาจจะดูเหนื่อยๆหมดพลัง แต่สุดท้ายเธอก็สามารถเก็บชัยชนะได้ และคว้าแชมป์ได้ในรอบ 2 ปี ยินดีด้วยกับแชมป์ที่เกิดขึ้นในมาเลเซีย คอมเมนต์ถัดมานะครับ อินโดนีเซียมีหญิงคู่คว้าแชมป์มาเลเซียโอเพ่น Thailand มีรัชนก ส่วนมาเลเซียมีหลี่จี้เจีย คอมเมนต์ต่อมานะครับ คอมเมนต์นี้เป็นคอมเมนต์คนไทย ที่เขาได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ว่า สูงสุดสู่สามัญแล้วยูเฟย หลังจากได้เหรียญโอลิมปิก ก็แพ้บ่อย เป็นรองแชมป์เกือบทุกรายการ กลับมาอยู่ในจุดเล่นแล้วได้แต่รองแชมป์ รายการที่แล้วน้องเมย์เกือบชนะทำให้พลาดเอง รายการนี้มาดี สามารถคว้าแชมป์ได้ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ดีใจกับรัชนก ในช่วงหลังเธอมักจะไม่ประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์ แต่ดีใจที่เห็นเธอได้เหรียญทองอีกครั้ง หลังจากห่างหายมานาน และมาถึงคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ คอมเมนต์นี้น่าจะเป็นคอมเมนต์คนไทย ที่เขามาแสดงความคิดเห็นปิดท้ายว่า ยินดีอย่างที่สุดกับน้องเมย์รัชนกอีกครั้ง ที่คว้าแชมป์แบดมินตันมาเลเซียโอเพ่น คลายความโศกเศร้าสู่ความสดใส ขอให้น้องเมย์ก้าวต่อไปอย่างมั่นคง และขอให้เป็นแชมป์โอลิมปิกต่อไป แม้ว่าคุณแม่คำผันไม่ได้อยู่ด้วยความสำเร็จ แต่คุณแม่ก็รับรู้ได้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของแฟนแบดมินตันทั่วโลก ที่มีต่อผลงานของน้องเมย์รัชนกอินทนนท์ที่สามารถคว้าแชมป์ที่มาเลเซียได้ ก่อนจบคลิปแอดฝากคำถามให้เพื่อนๆ ช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะครับว่า แล้วเพื่อนๆล่ะครับ หลังจากได้ชมฟอร์มในรายการนี้ของน้องเมย์ เพื่อนๆคิดว่าน้องเมย์มีโอกาสมากน้อยแค่ไหนครับ ที่จะสามารถกลับไปติดท็อป 3 ของโลกอีกครั้ง ตามความคิดเห็นของเพื่อนๆ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน แอดจะตามอ่านทุกคอมเมนต์เลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้แอดฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญนะครับ ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วย เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสาร และคอมเมนต์ที่น่าสนใจที่แอดนำมาฝากในครั้งต่อๆไป สุดท้ายหากมีอะไรที่ผิดพลาดเกี่ยวกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งในคลิปนี้ แอดก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะฟังเพื่อความบันเทิง สำหรับวันนี้แอดขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ